เฝ้า
รับให้ตีแรง
เออสวัสดีครับหัวหน้าไทยแลนด์ครับ
สู้พี่
เออโอเค สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบๆกันกับหัวนาไทยแลนด์คือเก่าเหมือนเดิมกับบรรยากาศสงกรานต์วันหยุด บรรยากาศทงไฮทงนาฝุ่นไอ้คนไอ้เจ้าอ้วนกำลังกลางดางปลาซิว
ทั้งนี้ก็สิปลูกต้นไม้
ทั้งงานปลูกต้นไม้พะนะ มีต้นอย่างแน่พ่อ แนะนำสิ
ต้นมะม่วง
มะม่วง
อันนี้มะม่วง
แก้วขมิ้นไหม
ไอ้แก้วขมิ้นแก้วขมิ้น
ต้นเท่าใดนี่
ต้นต้นเท่านี้แหละสูงเท่านี้แหละ
โอโอเคครับ ขอบคุณมาก <laughs> มะมี
อันนี้บักทุเรียนอีสาน ท้องประเสริฐครับ ท้องประเสริฐ
มะพร้าวมะพร้าว
อันนี้อันนี้บักพร้าวกะทิ เป็นว่ากะทิละ นี่มีละมุดน้ำ
ต้นเท่าใดนี่
ปลูกไว้
จักบาท
อันนี้ร้อยห้าสิบบาท
ทุกอย่างร้อยห้าสิบ
อันนี้ผักติ้ว
โอ้ย
ผักติ้วนี่
ไปแต่แกงไส้เขียด ฮ้อนวะฮ้อนบ่บ้านเฮา
ฮอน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 คักฮอนแน่ฮอนคักอีหลีมือนี่
<laughs>
แดดแดดคักแดดแน่ฝนตกเมื่อวานน่ะมือนี้แดดคัก
เบิ่งบรรยากาศครับ แดดบ่มีหม่องอยู่ครับ แดด
แดดคักแดดแน่
อืม
เบิ่งผู้ยานดำมาดิ
อืมเบิ่งกูยันทำมองได้มองได้ว่าฮ้อนมาสู่กับหัวหน้าไทยเลยครับท่าสู่ หมานบ่เนาะผู้กลางดางปลาซิว เอาน้ำเลือกไว้นั่นติ อันแม่น้ำเลือกคือมันจม <laughs> คือมันจมตมไหล
เลิกตรงกี่ตมอ่ะ
เอาลากแล้วครับดางปลาซิว มันก็น่าสิมานวะ
หยัง โตบ่ได้ ฮอนก็อยู่ทั้งเทิงแหละอย่าเพิ่ม เลิกเติบ บ่ได้ ได้
เลขตัวไปนี่
โอ้หัวก็ลงเนาะ
น้ำเย็นปะครับ
ฮอน ฮอนบักคัก
ปลาซิวมันตรงกลางไว้เราอะไรแล้วครับ ผม
โอ้หันลูกพี่วันที่ตกเบ็ดเลยไง
โอ้โอ้เลยเห็นอย่างนั้นน่ะนะเห็นอย่างนั้นน่ะ
หยังวะนะ
โอ้แต่แต่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อกบสิทนฟัง อื้อ โอ้ย
เอาไล่ไล่ไล่
เย็นบ่เย็นบ่ อึ๊บ แม่โอ้ย มาหมุดหน่อยหมุดเข็มคือเถอะ
แล้ว
เอาแหมาไปเอาแหมา โอ้ได้หยังวะเนาะเนาะ
โอ้ยเอาไปใกล้มันหลายหัวหน้า ใจเย็นๆได้ไหมเนาะอุ้ย
อู้ งูเดินปะ
เลิกว่า
เอ้า
บรรยากาศท้องฟ้าครับ
เดินปะ
เออ เอาอย่าไปเห็นมันกัน โอ้ยเนาะ
อีสานบ้านเฮา
พูดพูดไปเลยนะพูดมาไป
โอ้ งูเดินแค่ทำ
เลิกแล้วตายแล้ว
โอ้ยไอ้กับน้องลงสาสองคนนี่คือน้ำขึ้นมาอีกเม็ดหนึ่งเลยมันถอไป
นี่
เดี๋ยวกูไล่ให้
กูกับไผ
บ่ของงานที่เราพูดนี่ล่ะ
ผู้ยันดำกับยันไหลเบิ่งห่อหน้าห่อหลังอยู่พุ่น
บ่ผ่านเลยว่ะพี่ระวินแม่ แกนี่บ่ผ่านหรอก บ่หัน ง่ายมั้ย
ง่ายเลยดอก
อย่ามากวนเด้อ
กลาง กลางขวางเพียง
ง่ายก่อน
เนี่ยง่ายยัง
บ่ต้องมาใกล้เลย
ว่าย ยังไล่ให้ดอก
บ่ได้บ่ได้
ไม่
คือ
เดี๋ยวมันดิมาเอาผ่าเข้ามา
เออ
เอ้ยอย่าไปดึง
เป็นแต่ได้กินมาเนาะปลาซิวน้องมื้อนี้
ดีเดี๋ยวยังหนีไหม นัดเที่ยงเนี่ย
โอ้ยฟุกฟุกเนี่ยเนี่ยมันอยู่แกเนี่ยปลาซิวอ่ะ
ยังว่ามันหัวก็ขึ้นน้ำก้นไหม
เนี่ยเต็มเลย
ที่เราวืดเดี๋ยวมากวนไหม
นั่น
เนี่ยเนี่ยเอามาใส่เอามาใส่แกเนี่ยเนี่ยปลาซิวเต็มเลยเนี่ย
วัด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 มินิมินิ
โอ้ยหันละ มีเวลากลางว่าหาโมงแรง
โอ้หมุนอีกแล้ว
ทีละวิห้าวิ
ได้ยังบ่
เรียกว่า
หมุนได้ปลาบ่
เดี๋ยวเอาก่อน
หายัง หายังฮึบ
เออ
หนึ่งสองสามสี่โอ้ท่านหัวหาเจ้า
นั่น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 โอ้โอ้โอ้
นั่น นั่นอยู่สาย ฮึบหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ได้หาวะ ได้หาพอดีวะ ไปแล้ว พายุนพายุนน้ำจืด
โอ้ยมาไกลเหรอ เอานะเอาลอง
ใส่ผลงานมาโชว์ดูได้พอ
โอ้ยหัวก็กลางเนาะ
หาหกตัวไป
หัวก็กลาง อุ้ยเฮ้ย ขันไหนได้ เหลือแต่นี่ ผมก็เอาลงมาหันนี่ไหม เห็นว่าล่ะ
เห็นอยู่มันมันอยู่แก่พุ่น
ใจเย็นเดี๋ยวต้องคอยมาไทย
พี่บายบายดู บายบาย เอาบอกบายบายกับบายบายดิ
ตัดตัวเอาดัว
เอาเลยเด้อ
ไปไปไปตัวเบ็ดเจ้าอ่ะ
ตัวมันบ่ได้กินดอกไอ้ซุปเวียดนามนี่
โอ้
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเอาไว้สำนีก่อนปิดท้ายกับบรรยากาศท้องทุ่งนะ อีสานบ้านเฮาขอบคุณและสวัสดีครับ